สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นะครับในตอนนี้ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์เกี่ยวกับสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วฟ้อง ร้องแบ่ง ทรัพย์สินกันนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันได้นะครับ ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ยทนายวีรยุทธ์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับอาจจะเป็นเรื่องไม่ ใหญ่โตหรือเป็นเรื่องที่แฟนคลับบางคนเนี่ยกำลังอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับก็อาจจะเข้ามาดูหรือศึกษาในคลิปวิดีโอของทนายอันนี้ได้นะครับ ประเด็นมันก็คือว่า สามีเนี่ยอยู่กินกับภรรยานะครับมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับแล้วก็มีการฟ้องขอแบ่งทรัพย์สินซึ่ง ตัวภรรยาเนี่ยมีชื่อเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ แต่ประเด็นปัญหาเนี่ย หลักของการที่เราจะขอแบ่งนะครับทรัพย์สินที่เป็นชื่อของภรรยาเนี่ยมันจะต้องเป็นกรณีที่ เราเนี่ย จ่ายเงินร่วมกับภรรยา ภาษากฎหมายเขาจะว่า อยู่กินกันฉันสามีภรรยานะครับทำมาหาได้ร่วมกัน ถ้าเรานะครับอยู่กินกับ สามีเราอยู่กินกับภรรยาแต่เราไม่ได้ออกเงินในการจ่าย ค่าซื้อที่ดินในการผ่อนที่ดินในการผ่อนรถผ่อนบ้านนะครับถึงแม้เราจะอยู่กินกันนานเท่าไหร่เนี่ย ครับศาลศาลก็เคยตีความนะครับว่า ข้อเท็จจริงอย่างนี้เนี่ย อาจจะไม่ถือว่า ตัวสามีหรือตัวภรรยานะครับฝ่ายที่ไม่ได้ออกเงินเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินแปลงนั้นได้นะครับมันจะผิดกับ กรณีที่ท่านมีทะเบียนสมรสนะครับถึงแม้ท่านไม่ทำงานไม่มีรายได้เนี่ย ท่านก็สามารถที่จะขอแบ่งสินสมรสได้ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าท่านไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ย ประเด็นก็คือว่า เราออกเงินไปซื้อตรงนั้นเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่จ่ายหนี้เท่าไหร่เราก็ขอแบ่งได้เฉพาะประเด็นที่เรามีหลักฐานเท่านั้นนะครับอันนี้จะต่างกันที่ทนายมาพูดตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีคดีที่เกิดขึ้นกันจริงๆนะครับ สามีภรรยานะครับอยู่ด้วยกันมีบุตรนะครับ ตัวภรรยาเนี่ยก็ไปทำงานฝ่ายเดียวสามีก็ทำงานฝ่ายเดียวแต่สามีเนี่ย ไม่เคยที่จะออกเงิน ผ่อนหนี้ค่าบ้านนะครับเมื่ออยู่มาสิบปียี่สิบปีนะครับสามีเนี่ยได้เลิกลากับภรรยานะครับ อาจจะภรรยาอาจจะเลิกลากับสามีก็แล้วแต่ว่าใครจะเลิกก่อนนะครับ สามีนะครับรู้ว่าที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยมีชื่อภรรยาคนเดียวนะครับก็อ้างมาฟ้องขอแบ่งกรรมสิทธิ์รวมโดยอ้างว่าเป็นสามีภรรยาและมีบุตรด้วยกันนะครับทำมาหาได้ร่วมกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับว่าตัวสามีเนี่ยมีหลักฐานไหมซึ่งแน่นอนว่าในส่วนที่ทนายจะพูดนะครับเน้นที่จะพูดให้มันแยกออกชัดเจนเนี่ยก็คือว่า กรณีที่ คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือตัวสามีหรือภรรยาถ้าไม่มีหลักฐานในการ จ่ายหนี้ค่าบ้านกรณีไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยก็จะมาขอแบ่งกรรมสิทธิ์รวมไม่ได้นะครับ ฝ่ายที่ทำมาหาได้คนเดียวเนี่ยก็อาจจะ ขอได้นะครับ ทีนี้มันก็เลยมีการพูดกันเล่นๆนะครับว่าถ้าสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยตัวสามีไปมีบ้านน้อยหลายคน ผมก็เลยคุยเล่นๆนะครับว่าไอ้คนเนี้ยนะครับสามีคนเนี้ยก็อาจจะไปหาเมียหลายคนได้ถูกไหมฮะพอไปหาเมียหลายคนเนี่ยก็ให้เมียแต่ละคนเนี่ยไปซื้อบ้านใส่ชื่อภรรยานะครับแล้วพอเลิกกันนะครับสามีไม่จดทะเบียนสมรสก็อาจจะบอกเฮ้ยอยู่ด้วยกันมาสิบปียี่สิบปีนะครับแล้วมีบ้านร่วมกันทั้งๆที่ตัวเองไม่ออกเนี่ยมันมันอาจจะไม่เป็นธรรมกับภรรยาบางท่านนะครับ อันนี้เราพูดถึงว่าในเรื่องในส่วนที่สามีภรรยามักจะฟ้องกันในศาลในเรื่องของประสบการณ์นะครับว่า เวลาฟ้องเนี่ยเขาก็จะขอแบ่งกรรมสิทธิ์รวมตรงนี้นะครับขอให้ใส่ชื่อร่วมกัน ขอให้ขายทรัพย์สินที่เป็นชื่ออีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายเดียวนะครับ โดยที่เอาเงินมาแบ่งกันครึ่งหนึ่งหากขายได้มากกว่าก็ขอรับไปอย่างนี้นะครับมันจะเจอค่อนข้างบ่อยนะครับที่ประเด็นประเด็นที่ขึ้นมา สู่ศาลนะฮะนอกจากเรื่องขอแบ่งกรรมสิทธิ์รวมแล้วเนี่ย สามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสถ้ามีบุตรด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรถูกไหมครับ ค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย ถ้ามีการพูดคุยกันนะครับก็อาจจะจบนะครับโดยปกติสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ค่าเลี้ยงดูบุตรเนี่ย มารดาเนี่ยเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายนะครับบิดาเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นผู้ปกครองตามกฎหมายได้นะครับ ดังนั้นนะครับมารดาจึงมีสิทธิ์เรียกค่าเลี้ยงดูบุตรจากบิดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันเนี้ยยกเว้นบิดาจะไปจดทะเบียนรับรองบุตรหรือฟ้องรับรองบุตรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็อยากจะพูดให้ว่ามันมีประเด็นพวกนี้ด้วยนะครับเวลา ถ้าแฟนคลับอาจจะไปเจอนะครับเราอาจจะต่อสู้นะครับสมมุติว่าอยู่ด้วยกันมาก็จริงแต่อาจจะต่อสู้ว่า ตัวสามีเนี่ยไม่ได้ทำมาหาได้ร่วมกันเราเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายหนี้ค่าบ้านฝ่ายเดียวแล้วการที่สามีเอาเงินมาให้เราเนี่ยบางทีอาจจะสู้ว่าเฮ้ยเป็นการให้โดยเสน่หาหรือเปล่านะครับอยู่กินกันฉันสามีภรรยาคุณให้เงินฉันมานะครับ คุณก็ไม่ได้บอกว่าให้เป็นค่าอะไรคุณก็เอามาให้ฉันโดยตรงบางทีอาจจะมีประเด็นพวกนี้ว่าให้เงินมาอย่างเดียวแต่ไม่ได้บอกให้เป็นค่าอะไรนะครับสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็อาจจะตีความว่าเป็นการให้โดยเสน่หาได้อะไรอันนี้ไอ้ประเด็นพวกนี้นะครับทนายแค่พูดเบื้องต้นก่อนนะครับคือมันจะเจอกันบ่อยในศาลนะครับก็อยากจะมาเล่านะครับว่าถ้าเคสของใครมันคล้ายๆลักษณะนี้ก็อาจจะโทรมาโทรมาหาทนายลองปรึกษาดูได้หรือว่าโดนฟ้องขอแบ่งกรรมสิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับแล้วอยากจะ ไกล่เกลี่ยในเวลาโดนฟ้องที่ศาลนะครับอย่าลืมนะครับโดนฟ้องก็ต้องยื่นคำให้การภายในสิบห้าวันหรือสามสิบวันแล้วแต่นะครับว่าได้รับแบบไหนมานะครับหมายศาลเนี่ยนะแล้วก็ส่งเอกสารให้ทนายทุกหน้านะครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ